ก็สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีคนดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ยมเทพอาร์เมอร์นะครับ วันนี้ก็นะครับมาคุยกันเรื่องพรสวรรค์กันบ้างนะครับ หลังจากที่ เราเนี่ยนะครับห่างหายกันไปนานแล้วนะครับ แล้วก็คลิปนี้นะครับถูกสร้างมานะครับเพื่อเพื่อนมือใหม่นะครับที่นะครับ กำลังจะคิดนะครับในการอัพนะครับพรสวรรค์นะครับสำหรับเจ้านะครับซัมนะครับ ว่าเราเนี่ยจะเลือกนะครับในการอัพนะครับพรสวรรค์นะครับไปในทิศทางใดบ้างนะครับ แล้วก็ สิ่งที่เราต้องการนะครับพรสวรรค์มันตอบโจทย์เรานะครับ แต่ว่านะครับ เราเนี่ยนะครับจะต้องนะครับโฟกัสในจุดที่เราต้องการก่อนที่จะอัพเนาะ อ่ะเดี๋ยวไปดูกันก่อนนะครับ อ่ะก็จะเป็นเจ้าพรสวรรค์นะครับ ในส่วนของ skill นะครับที่จะมาแนะนำในวันนี้เนาะ อ่ะเจ้าพรสวรรค์ skill เนี่ยนะครับสำหรับหน้าแรกนะครับ ก็คือเป็นพลังเวทเนี่ยนะครับ ให้เราเลือกเลยว่า โจทย์ของเรานะครับคืออะไรนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ โจทย์ของเรานะครับคือ damage นะครับอ่าเลือกอัพอะไรนะครับ โจทย์ของเรานะครับ อ่าต้องการตีบอสต้องการแบบยืนนานๆนะครับ regen เอช พี นะครับอ่าอัพตัวไหนนะครับ และนะครับ การทำ ซี ซี นะครับคู่ต่อสู้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นบอสด้วยนะครับ เลือกอัพตัวไหนนะครับอ่าอันนี้ก็จะมีโจทย์นะครับให้เรานะครับ แต่ละโจทย์เลยนะครับ ว่าเราเองเนี่ยนะครับเล่นซัมนะครับ ต้องการโจทย์ตัวไหนเนาะ อ่ะแน่ๆแหละนะครับ มันก็จะมีดีที่สุดนะครับ แล้วก็มีด้อยนะครับ แต่ว่า ไอ้คำว่าด้อยเนี่ยมันไม่ได้แย่กว่ากันไปมากเท่าไหร่หรอกครับนะ แล้วก็สำคัญเลยนะครับ มันไม่มีผิดนะครับ ไม่มีถูกด้วยนะครับ จริงๆแล้วอ่ะสุดท้ายเราก็ต้องอัพทั้งหมดนะครับ ในหน้าต่างนี้เนาะ แต่ว่านะครับถ้าถ้าเราแต้มน้อยเนี่ยเราจะเลือกอัพตัวไหนดีล่ะนะครับอ่าอันนี้คือคำถามนะครับ ถ้าเราแต้มน้อยนะครับ หรือว่าไม่ค่อยได้อัพหน้านี้เลยนะครับ เพิ่งคิดอยากจะอัพนะครับอ่าผมจะเลือกอัพตัวไหนนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวมาแนะนำให้นะครับ จากประสบการณ์นะครับอ่าที่ได้เล่นมานะครับว่าอัพตัวไหนดีนะครับ แล้วก็นะครับ ผู้เล่นที่อยู่ top เซิร์ฟนะครับอ่า top top เลยนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์นะครับ แชร์นะครับ ประสบการณ์แนะนำเพื่อนๆต่อจากผมได้เลยเนาะ นะครับ จะขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับคนที่นะครับ เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ ก็ให้คลิปผมนะครับ เป็นสื่อกลางของเพื่อนๆและกันนะครับ มาทุกคนนะครับ มายกตัวอย่างแรกกันเลยนะครับอ่าเราดูหน้าต่างแรกก่อนนะครับ อ่าหน้าต่างนี้นะครับ มันถูกยกนะครับอ่ามาหน้าต่างนี้ด้วยนะครับ จริงๆแล้วหน้าต่างพรสวรรค์ skill เนี่ยนะครับ ก็คือถูกเสริมนะครับ ให้พรสวรรค์ของเราเนี่ยนะครับ เก่งยิ่งขึ้นนะครับ ทรงประสิทธิภาพยิ่งขึ้นนะครับอ่าพูดง่ายๆเลยเราทำให้มันแบบ ดูมีอะไรมากขึ้นนะครับ อ่าแล้วก็หน้าคาถานี้ก็คือพวกคำสาปต่างๆนะครับ ก็ถูกยกไปเหมือนกันนะครับ อ่าหน้าต่างนี้ก็คือในพวกของพอ skill นะครับอ่าก็คือคุณคุณสมบัติพิเศษของ skill นะครับพอ master นั่นแหละนะครับ ถูกยกไปในหน้าของ skill เนาะ ให้เรานะครับได้เลือกอัพนะครับทำให้ค่าของคุณสมบัติเนี่ยมันดียิ่งขึ้นนะครับ นะยกตัวอย่างแรกเลยนะครับ ก็คือเดี๋ยวขอยกคาถาก่อนเลยเนาะ คาถาเนี่ยนะครับมันทำอะไรได้บ้างนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยกลับมาดูหน้านี้ได้เลยนะครับ อ่าตรงนี้เขาบอกว่านะครับเราเนี่ยสามารถนะครับ
สำหรับคนไหนนะครับที่อยากฟาร์มนะครับ MU Ascension นะครับหรือเกม MMORPG ที่มีระบบ auto นะครับและไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทวันนี้ผมขอเสนอ UgPhone นะครับแอปพลิเคชันที่ช่วยให้เพื่อนเนี่ยฟาร์มได้อย่างง่ายยิ่งขึ้นนะครับ UgPhone เป็นแอปพลิเคชันที่คลาวด์นะครับมือถือเครื่องเดียวสามารถทำให้เพื่อนเนี่ยสามารถ auto ฟาร์มได้อย่างง่ายยิ่งขึ้นนะครับทั้งวันทั้งคืนแม้จะปิดเน็ตไปแล้วก็ตาม ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้นะครับซึ่งเหมาะมากๆนะครับสำหรับเพื่อนคนไหนที่ไม่อยากเปิดมือถือไว้กลัวแบตเสื่อมไม่อยากเปิดคอมพิวเตอร์ไว้กลัวเปลืองไฟนะครับ UgPhone ช่วยตอบโจทย์ตรงนี้ได้ดีมากๆเลยครับราคาเริ่มต้นเพียงวันละ สิบ บาทนะครับตัวแพ็กเกจนะครับแนะนำผมอยากให้เพื่อนลองเป็นตัว จี วี พี ดูนะครับราคาเนี่ยมันจะแพงกว่าแพ็คหลักเริ่มต้นนะครับเพียงแค่ สอง บาทเท่านั้นเอง ตัว จี วี พี จะแพงกว่านิดหน่อยนะครับแต่ว่าการใช้งานนะครับจะลื่นแล้วก็สบายกว่าครับ ยังไงถ้าใครสนใจดาวน์โหลดนะครับตัว UgPhone นะครับสามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ด้านล่างของพี่อาร์มได้เลยครับแอบตรงนี้จะได้ส่วนลด ยี่สิบ บาทต่อครั้งด้วยนะครับ
ครับทำให้นะครับ เอ ที เค ของคู่ต่อสู้เนี่ยลดลงนะครับถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ และยังสามารถที่จะแบบว่า เล่นได้แบบว่าที่เวลามันแบบว่าสามารถอยู่ได้ประมาณ สามสิบ วิเว้ยนะครับ ก็ถือว่านานอยู่นะ แต่ว่า cooldown เราเนี่ยอยู่ที่ สี่สิบ วินะครับ จริงๆแล้วใช้รอบเดียวเนี่ยเราก็น่าจะตุยไปแล้วแหละนะครับ ทุกคนไม่อาจจะแบบ เหลือใช้รอบสองรอบสามหรอกนะครับ ถ้าแบบไม่ได้ยืนแบบ safe จริงๆเนาะ คนไหนที่แบบอยากให้คู่ต่อสู้เนี่ยมัน ดูเบาลงนะครับ ก็เล่นเป็นทีมนะครับ อาจจะแบบ อ่าสร้างนะครับคำสาปขึ้นมาอะไรแบบเนี้ยเป็นวงนะครับ แล้วก็เมื่อคู่ต่อสู้มันเดินเข้ามาในเขตของเราเนี่ยก็จะถูกลบนะครับ ในส่วนของ เอ ที เค ลงนะครับ แล้วก็ในส่วนนี้ก็คือนะครับ มาดูกันนะครับ ก็คือพวกค่าป้องกันต่างๆเนาะเนี่ย เขาก็จะบอกว่านะครับศัตรูนะครับอ่าเป้าหมายในค่ายนะครับเออทำลายนะครับ ป้องกันออกนะครับ damage ที่ได้รับเพิ่มขึ้น สิบ เปอร์พูดง่ายๆเลยเราจะทำความเสียหายใส่คู่ต่อสู้ได้อีก สิบ เปอร์นะครับ ก็คือ เข้ามาเนี่ยเกราะคู่ต่อสู้บางลง เอ ที เค ลดลงอะไรประมาณนี้นะครับ ก็คือบวกกันในวงนั่นแหละนะครับ แต่มันต้องแต่ว่าข้อจำกัดคือแบบคู่ต่อสู้มันต้องบวกเราในวงเว้ยนะครับ คือเราจะสร้าง skill อาณาเขตของเราขึ้นมานะครับ summon เนี่ยนะครับ แล้วก็เพื่อนๆที่มาโถมตีเนี่ยนะครับ ก็อ่าจะทำให้ไอ้เจ้าคู่ต่อสู้เราเนี่ยนะครับ มันตีเราอยู่นะครับ แล้วก็รู้สึกว่าเบาลงแต่เราเองอ่ะ พอเล่นในส่วนของคาถาเนี่ยนะครับ ก็เหมือนแบบว่าเราเองก็ตีเขาเบาลงเหมือนกันนะทุกคนเออนะครับ ออกแนวแบบว่าป้องกันอะไรประมาณนี้นะครับ เราก็จะเป็น พูดง่ายๆเลยว่าสวมวิญญาณไนท์นะครับ สวมวิญญาณหอกนะครับ ยืนรับปาทาอะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนเนี่ยทำ damage ใส่นะครับ แต่คู่ต่อสู้เนี่ยจะตีเราเบาลง แล้วก็เกราะนะครับบางบางลงนะครับทำให้เราแบบตีเขาแรงขึ้นนั่นแหละนะครับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยนะครับคนไหนที่แบบเคยลองใช้นะมันจะ warp ไปยังจุดที่เรานะครับ สร้างนะครับอาณาเขตจุด warp ขึ้นมานะครับพูดง่ายๆเลยว่าสร้างบ่อ warp นั่นแหละนะครับคือพูดง่ายๆเลยซัมสายนี้คือเหมือนแบบเป็น support ที่แท้ true นะครับเออเนี่ยครับ มันก็จะแบบว่าเฮ้ยย้ายจากตำแหน่งนี้ไปยังตำแหน่งนู้นนะครับจริงๆแล้วถามว่าเกิด damage อะไรกับคู่ต่อสู้ไหมนะครับไม่นะครับไม่ได้เกิดอะไรเลยนะครับแต่ว่าเราเนี่ยจะมีแบบว่าในส่วนของการ อ่าดูเหมือนเป็น assassin อะไรประมาณเนี้ยที่หลอกได้อะไรได้แบบเข้าวงนะครับแล้วก็ warp ไปยังจุดหนึ่งอะไรประมาณเนี้ยพาเพื่อนๆ warp ไปได้ด้วยนะครับอ่าสำหรับคนที่ เข้าวงตามเรานะครับอะไรประมาณนั้น อ่าสรุปเลยจริงๆแล้วอ่ะคือพรนี้นะครับช่วยให้เราเนี่ยนะครับทำให้คู่ต่อสู้ตีเราเบาลงเนี่ยครับ พร้อมกับนะครับลดในส่วนของค่าป้องกันคู่ต่อสู้ด้วยนะครับ แต่เราเองนะครับก็จะตีคู่ต่อสู้เบาเหมือนกันนะครับอันนี้ไม่แตกต่างนะครับทำให้คู่ต่อสู้เนี่ย มาตีเราแบบนานขึ้นนะครับพูดง่ายๆเลยเป็นตัวที่ยื้อไฟนะครับแล้วก็ให้เพื่อนๆทำ damage เสริมขึ้นมาเนาะส่วนสุดท้ายก็คือ warp ไปยังตำแหน่งที่เราต้องการที่จะไปนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นส่วนของ อ่าการแบบว่าย้ายตำแหน่งดีกว่านะครับอะไรประมาณนี้นะครับถามว่า damage จัดจ้านไหมนะครับก็ยังถือว่ายังไม่แนะนำนะครับ ถ้าเป็นเลือกเล่นนะครับก็ลองลองเลือกเล่นเป็นพลังเวทดูก่อนนะครับตรงนี้ก็คือแบบแรงคนละโลกเลยนะครับแรงมากๆนะครับ แล้วก็เจ้าพลังเวทเนี่ยนะครับมันช่วยอะไรได้บ้างนะครับลองดูนะครับอันแรกเนี่ยคือนะครับในส่วนของสัตว์ป่านรกนะครับ สัตว์ป่านรกนะครับทำความเสียหายนะครับ Magic Damage นะครับอยู่ที่นะครับ สี่ร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะอ่าถ้าดูตรงนี้นะครับต่อเป้าหมายเลยนะครับ และสร้าง damage นะครับอ่าในส่วนของ Magic Damage เนี่ยนะครับอยู่ที่นะครับ สองหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ ต่อคู่ต่อสู้นะครับอ่าหนึ่งตัวเนาะ แต่ว่านะครับตรงนี้คือ บอกเลยว่ามันมีโอกาส ห้าสิบเปอร์นะทุกคนแล้วก็ cooldown เนี่ยมันอยู่ที่ หกสิบ วินะครับอันนี้คือนะครับ cooldown ในการใช้เนาะแล้วก็มีโอกาสเนี่ยคือ ห้าสิบ เปอร์สร้าง damage เพิ่มนะครับอีกหนึ่งครั้งเนาะ ก็วัดวัดกันไปครับถ้าติดก็คือแบบแรงอยู่นะอ่ะต้องบอกว่าแรงเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของนะครับ ในส่วนของคาถาล่าวิญญาณเนี่ยนะครับก็คือเป็นหัวใจนะครับสุดน่ารักของเรานั่นแหละนะครับก็คือ สร้าง damage นะครับ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับใส่คู่ต่อสู้นะครับพร้อมกับ regen เอช พี ยี่สิบ เปอร์นะครับ ตรงนี้น่าจะ fix มาแล้วปะยี่สิบ เปอร์ได้แค่ยี่สิบ เปอร์นะครับอันนี้คือได้แค่ยี่สิบเนาะ แต่ถ้าอัพเพิ่มเนี่ยคุณจะได้ Magic Damage นะครับหรือว่า Magic เอ ที เค นั่นแหละนะครับ ก็นะครับจะแรงขึ้นอีก สามสิบ เปอร์นะครับอัพทุกทุกทุกการอัพดีกว่านะครับทุกคนนะทุกการอัพก็คือแรงขึ้นนะครับ สามสิบ เปอร์นะครับอ่าอันนี้ก็ เหมือนจะดีนะค่อนข้างดีนะครับแต่ว่าอัพหนึ่งก็ได้นะครับเพราะว่ามันเอามาในส่วนของการ regen เอช พี ยี่สิบ เปอร์อันนี้ก็ถือว่าคุ้มค่าแล้วนะครับ แต่รู้สึกว่าเหมือน skill แรกจะแรงกว่านะครับแอบแรงกว่าแต่ว่าตรงนี้เหมือนแบบว่าจะแรงแค่สี่สามสิบนะครับอ่าหัวใจเนี่ยแรงห้ากว่าห้าร้อยกว่าเลยทำไมถึงแบบ ไม่อัพอันนี้นะครับ อันนี้ก็คือมีโอกาส ห้าสิบ เปอร์นะครับคือปล่อย สัตว์ป่านรกเนี่ยออกมาค่อนข้างเยอะนะครับสร้าง damage สามครั้งนะครับอันนี้ก็ เยอะอยู่นะทุกคนนะครับ สร้าง damage สามครั้งแล้วครับ และและสร้าง damage ต่ออีกนะครับ สองถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ลองบวกคิดดูนะครับ หกร้อยกว่าแล้วนะ อันนี้คือ ถ้าคิดรวมกันเนี่ยคือแบบผมว่าดีกว่านะทุกคน แล้วก็รู้สึกว่าแรงกว่าด้วยนะครับ สุดท้ายเอ๊ะสุดท้ายเลยเนี่ยมันบอกว่านะครับสร้าง damage นะครับในส่วนของ Magic เอ ที เค นะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเป้าหมายนะครับ มีโอกาส เจ็ดสิบเปอร์นะครับทำให้เป้าหมายเนี่ยนะครับจอมืดนะครับ จอดำนะครับ คนไหนที่เคยโดนซัมตีนะครับ จะเห็นว่ามือถือเราเนี่ยจอมืดจอดำนะครับ มองอะไรไม่เห็นเลยนั่นแหละครับ เป็น passive ของซัมนะครับ ก็ทำให้เป้าหมายเนี่ยนะครับเออ โจมตีสำเร็จเป้าหมายลดลง สิบห้าเปอร์นะครับ พูดง่ายๆก็คือเจ้าตัวนี้แหละนะครับ โจมตีสำเร็จนะครับ ลดลงไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ คนไหนที่อัพมา สิบ นี่ก็อาจจะไม่ได้ ระคายเคืองสักเท่าไหร่นะครับ คนไหนที่ไม่ได้อัพตัวนี้มาเลยนะครับ แล้วโดนซัมปิดเนี่ยบอกเลยว่าตีตีวืดแน่นอนนะครับ หรือว่าตีผิดนั่นแหละนะครับ หรือว่าตีแบบแม่นยำลดลงอะไรประมาณนั้นนะครับ ทุกการอัพก็จะเพิ่มในส่วนของนะครับ damage ให้เราด้วยนะครับอ่า damage เป้าหมายจาก สิบห้า ก็เป็น สิบเจ็ด แล้วนะครับ อันนี้ลองเลือกเล่นได้เลยครับว่าชอบแบบไหนนะครับ อันตัวแรกเนี่ยคือคุณชอบแบบ damage จัดจ้านมากๆครับ และส่วนที่สองเนี่ยคุณเลือกที่จะนะครับมีโอกาสที่จะ regen เอช พี ยี่สิบ เปอร์นะครับ เพื่อที่จะยื้อ fight นะครับ ในการ พี วี พี นะครับ ในการตีบอสตรงนี้คุณนะครับมีโอกาส regen ยี่สิบ เปอร์ cooldown เท่ากันไม่ต่างกันนะครับ อัพมากอัพน้อยได้ อ่าพลังลบเพิ่มขึ้นนะครับ เอช พี ไม่ได้เพิ่มขึ้นอยู่ ยี่สิบ เปอร์เหมือนเดิมนะครับ ต้องการ ซี ซี ปิดหน้าจอคู่ต่อสู้ให้เพื่อนลุมบอลลุมยำนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าไม่เลวนะครับ ตรงนี้ก็สามารถทำ ซี ซี ใส่คู่ต่อสู้ให้จอมืดได้นะครับทำให้แบบเบลอจอมืดไปเลยแล้วให้เพื่อนลุมยำได้ด้วยนะครับ พร้อมกับเราตีฟรีๆไปนะครับ อันนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ชอบแบบ damage นะครับ ชอบแบบ regen ชอบแบบในส่วนของ ซี ซี นะครับ ก็เลือกเล่นกันได้เลย ไม่มีผิดไม่มีถูกสุดท้ายก็ต้องอัพเต็มเหมือนกันหมดนะครับอ่าแล้วมันก็ถูกยกมาในหน้าของ skill ตรงนี้นะครับ ให้เลือกเล่นได้เลยเนาะ อันนี้ก็คือ passive เดียวกันที่ผมอธิบายไปแล้วนะครับ อ่ะมันเพิ่มอะไรกันบ้างเนี่ยนะครับ ทุกคนนะ ก็คือในส่วนของผลค่ายคาถาเนี่ยมันก็เพิ่มจากวงเวทนะครับกำลังอ่อนลงก็คือเพิ่มเปอร์เซ็นต์นะครับ ให้มัน อ่าดียิ่งขึ้นนะครับ ทุกการอัพนะครับ เพิ่มเปอร์เซ็นต์ของอ่า skill นั้นๆนะครับ แล้วก็ในส่วนของอันที่สองนี้ก็คือนะครับ ผลจากเวททำลายล้างนะครับ เพิ่มขึ้นนะครับอ่าก็คือทำให้คู่ต่อสู้เนี่ยนะครับ มันรู้สึกว่าบางลงเบาลงอะไรประมาณนั้นนะครับ ทุกคนนะแต่จริงๆแล้วตำเนี่ยให้เลือกเล่นเป็นพลังเวทก่อนจะดีที่สุดแล้วนะครับ เออนะครับ คุณจะตีบอสได้ด้วย คุณจะตีคนได้ด้วยนะครับ อันนั้นคือน่าจะคุ้มค่ากว่านะครับ ตรงนี้ก็คือลด cooldown นะครับ การ warp ไปยังตำแหน่งต่างๆนะครับ ของ summon นะครับ แล้วก็เพื่อนร่วมทีมนะครับ อันนี้คือเป็น support ที่แท้ true นะครับ อันนี้คือเรื่องเดียวกันนะครับ เออ ทำให้คู่ต่อสู้บางลงทำให้คู่ต่อสู้เนี่ย เอ ที เค ลดลงพร้อมกับการเคลื่อนย้ายนะครับ ไปยังตำแหน่งอื่นนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็น support ที่แท้ true นั่นแหละนะครับ เอออาจจะไม่ได้แบบมี damage จัดจ้านอะไรขนาดนั้นนะครับ แต่ถ้าอยากมี damage จัดจ้านเนี่ยมาเลือกเล่นนะครับ ในส่วนของพลังเวทก่อนจะดีกว่านะครับสำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะครับ ที่ยังสงสัยเนาะแต่คิดว่าหลายคนน่าจะมีความเข้าใจกันไปแล้วแหละนะครับ อันที่หนึ่งนะครับก็คือ damage นะครับอสูรป่านรกเนี่ยนะครับมันนะครับเพิ่ม damage ทุกการอัพให้เราเลยนะครับทุก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับทำให้ skill นี้นะครับแรงยิ่งขึ้นนะครับมากๆเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนนี้ก็คือนะครับ damage คาถาล่าวิญญาณนะครับก็ทำให้นะครับในส่วนของ damage ของ skill นี้นะครับแรงเพิ่มขึ้นนะครับแต่ regen เท่าเดิมเหมือนที่ผมเคยบอกไปแล้วนะครับ และนะครับวายร้ายปิดตา cooldown นะครับอันนี้นะครับ ก็ พูดง่ายๆเลยนะครับ ตามที่เขาเรียนเรียนแจ้งมาเนาะหรือว่าระบบมันแจ้งมาเนี่ยมันบอกว่านะครับลดนะครับในส่วนของ cooldown ลงนะครับอ่า ก็คือการทุกการอัพเนี่ยมันสามารถที่จะลด cooldown ทำให้ skill เนี่ยมันใช้ได้บ่อยขึ้นปิดตาได้บ่อยขึ้นนะครับ จริงๆแล้วทำไมพี่อัพอันนี้มานะครับมัน รู้สึกว่าตัวพี่อ่ะมันเป็น support มากกว่านะครับมันยังไม่ได้แบบจัดจ้านเป็นในส่วนของ เอ ที เค นะครับมากนะครับเพราะว่าหินที่ใส่มาเนี่ยค่อนข้างที่จะอวยไปทาง Knight ไปทางหอกมากกว่านะครับหรือว่าเจ้า Dark Lord นะครับเป็นหินลมล้วนเลยนะครับ ซึ่งนะครับอาจจะทำได้แค่ chain ซี ซี ให้เพื่อนๆนะครับแต่จริงๆแล้วนะครับ พอผมได้เล่นไปสักพักหนึ่งอ่ะมันมีมุมมองที่ว่านะครับ ต่อให้ผมจะปิดตาคู่ต่อสู้เนี่ย คู่ต่อสู้อีกสองตัวก็กระทืบเราอยู่ดีนะครับในการลงสามสามเนาะ หรือว่าการยกพวกไปตีกันอะไรประมาณเนี้ยก็โดนประทาเหมือนเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับก็เลยมีความคิดว่าอัพเจ้าตัวแรกเนี่ยน่าจะดีที่สุดแล้วนะครับก็คือแบบทำทุกอย่างให้มันรุนแรงไปในพริบตาและให้เขาล้มไปเลยดีกว่านะครับอ่าวันนี้ก็นะครับเดี๋ยวรี skill เลยนะครับแปดแต้มอัพนะครับขึ้นไปอยู่อันบนสุดนะครับน่าจะคุ้มค่าที่สุดแล้วนะครับ และส่วนตัวนี้ก็คือแรงเพิ่มขึ้นนี้ยังไม่ได้แบบต้องการความแรงอะไรขนาดนั้นนะครับต้องการเพียงแค่นะครับ ในส่วนของ damage จะดีกว่านะครับอันนี้ก็คือเพิ่มมา เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยก็ถือว่าเยอะอยู่นะตัวไหนที่อัพมาเยอะๆนี่ก็ถือว่า น่าจะเห็นผลนะครับได้ดีและแล้วก็ถ้าอัพตามเป้าได้นะครับก็สามารถไปอัพตัว อ่าตัวนี้ได้นะครับก็คือมีแต้มอัพนะครับ เยอะๆแล้วนะครับก็ไล่เป็นนะครับขั้นสองขั้นสามได้อันนี้คือคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เลยโอ้โหพระเจ้านะครับ มองข้ามลดลงนะครับ damage โอ้โห damage สิบเปอร์นะครับบอกเลยว่ามองข้ามลด damage ยี่สิบเปอร์นะครับ เยอะจัดเลยก็จะมีคุณสมบัติพิเศษอื่นๆเพิ่มขึ้นมาให้เรานั่นแหละนะครับก็คือยิงอัพไปก็คือถึงช่องสามได้คุณก็จะ มีคุณสมบัติต่างๆเพิ่มขึ้นมามากมายเลยนะครับถือว่าดีมากๆนะครับ อ่ะอันนี้ก็เวลารีก็อยู่ที่นะครับ สามร้อยนะครับเพชรเนาะวันนี้ก็เดี๋ยวรีให้ดูเลยนะครับ มาจริงๆแล้วพอรีไปแล้วครับมันอาจจะยังไม่ได้เห็นภาพอะไรหรอกทุกคนนะครับว่าพี่ตีแรงขึ้นไหมอะไรไหมนะครับ อ่ะเดี๋ยวลองรีให้ดู
สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจเติมเกม เอ็ม ยู Ascension นะครับหรือเกมอื่นๆอีกมากมายขอเสนอ Elastic Shop ผู้ให้บริการเติมเกมมียอดการันตี ไอ ดี กว่า หนึ่งหมื่น ไอ ดี เติมถูกกว่าแพ็คปกติแน่นอนเพียง User ไอ ดี Login เกมและ Facebook ทางร้านมีโปรโมชั่นให้เลือกช็อปอีกมากมายคนไหนที่สนใจเติมเกมอย่าลืม Elastic Shop นะครับ
นะครับว่าจะเห็น ภาพในส่วนของ เอ ที เค อะไรเกิดขึ้นหรือเปล่านะครับสอง skill นะครับอ่ะไปกันเลย หลังจากที่เรากดไปแล้วนะครับ ก็จะได้แต้มอัพมานะครับ เหมือนเดิมแปดแต้มนะครับจริงๆพี่ยังไม่ได้เน้นอัพมากเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าลงช่องแรกยังไม่โอเคเลยยังไม่เต็มนะครับ ก็เลยแบบว่าอยากอัพช่องแรกให้มันแบบดู ได้สักครึ่งหนึ่งก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยมาลงนะครับในหน้านี้นะครับ แต่คนไหนที่นะครับอยากเลือกอัพหน้านี้นะครับทำให้แบบว่า skill เราแรงเลยนะครับ อันนี้ก็ไม่ได้เร็วนะ คนไหนที่มีงบอัพนะครับ ก็อัพไปเลยนะครับ ช่วงนี้พี่ก็หา M ขายปั่นนะครับ สะสมอยู่เนาะ อันนี้ก็อยู่ที่เจ็ดเก้านะครับ ลงท้ายด้วยนะครับอ่าศูนย์แปดแปดห้านะครับ ลองดูอัพนะ มันจะเพิ่มในส่วนของอะไรกันบ้างนะครับ อันนี้พี่ก็จะอัพในส่วนของ อ่า damage นะครับอสูรป่าไปเลยนะครับ ทั้งหมดนะครับอ่าสังเกตว่านะครับไม่ได้เพิ่มอะไรขึ้นมาจาก เอ ที เค ตรงนี้นะครับ อ่าตรงนี้ก็ยังอัพไม่ได้เนาะต้องอัพตรงนี้ไปก่อนนะครับ ไปหมดนี้แหละนะครับ โอเคนะครับ มันก็ทำให้ skill ในส่วนของอสูรป่าของพี่เนี่ยนะครับ มันแรงยิ่งขึ้นนะคนที่อัพนะครับ แต่ว่าไม่ได้บวกตรง เอ ที เค ณ จุดนี้เลยนะครับ เพราะว่าคุณสมบัติตรงนี้ก็คือเป็น damage จาก skill ที่ปล่อยมาเลยนะครับทำให้ skill เราเนี่ยนะครับ แรงยิ่งขึ้นอะไรประมาณนั้นเลยนะครับ ตอนนี้ก็นะครับรู้สึกว่าพี่ก็จะ ตีบอทอนให้เยอะนะครับ เพราะว่าขายขาย M นะ ตรงนี้ก็ขายไปแล้วนะครับอ่า สอง เอ็ม นะครับ มี สอง เอ็ม นะครับ ก็คือแบบช่วงนี้ขายเยอะนะครับ อันนี้ก็อยู่ที่ ห้าแสน อันนี้ก็อยู่ที่ ห้าแสน อันนี้ก็อยู่ที่ หนึ่งล้านนะครับ นี่ก็หนึ่งล้าน คือขายเยอะจัดนะ ตอนนี้ก็คือแบบปั่น M ขายครับทุกคนนะฮะ ก็จะมาตีตัวทองบ่อยขึ้นนะครับ คนไหนที่แบบเอออยากปั่น M ขายแบบเฮ้ยพี่ปั่น M ไงขายวะนะครับ ก็อาถามได้ครับ ก็ยินดีบอกทุกคนนั่นแหละนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ดูช่องผมหรือว่าเข้ามาถามคอมเมนต์นะครับ ก็ยินดีตอบทุกท่านทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็นะครับ มือใหม่ที่เลือกอัพในส่วนของ skill ต่างๆนะครับ ก็ลองไปเลือกอัพดูได้เลยนะครับ ต้องการ damage นะครับ ต้องการ เอช พี ต้องการ ซี ซี เลือกนะครับ ตอบโจทย์กับไลฟ์สไตล์ของคุณเลยนะครับ ว่าชอบแบบไหนนะครับ ชอบตีแรงๆให้ล้มไปเลย ชอบ regen เอช พี ยืนบอสได้นานๆ ยืนคนได้นานๆนะครับ หรือว่าทำ ซี ซี ใส่ศัตรูนะครับ ปั่นป่วนอะไรประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกัน อี พี หน้านะครับ สวัสดีครับ